ก่อนอื่นใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง ให้นี้ด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆลุยสาน Channel ครับ มื้อนี้พ้อกันแล้วกับครูกอบครับในช่องลุยสาน Channel เนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับพามาติดตามนะครับ ในการเพาะเมล็ดยางนานะครับ จากเมล็ดยางนางอก นะครับ นี่ก็ได้ประมาณ1อาทิตย์นะครับ1อาทิตย์เสียนว่า จากปกติแล้วนะครับ ต้น มันบ่ทันได้งอกเนาะก็เลยเอา เมล็ดยางนางอกที่หากมันงอกนะครับ ก็มาเพาะชำนะครับเนาะ มาเพาะ นะครับ อาทิตย์หนึ่งนะครับก็สิสูงประมาณ10กว่าเซนนะครับ10กว่าเซน นี่แหละครับ ก็กำลังงามเลยทีเดียวนะครับก็ มีหลายครับมีหลาย นะครับสำหรับ ต้นขนาดนี้นะครับ ต้นขนาดนี้ หรือ สูงกว่านี้เล็กน้อยนะครับ ยังใส่เชื้อเห็ดบ่ได้นะครับ ใส่เชื้อเห็ดบ่ได้นะครับ ต้นต้องมีขนาด30เซนขึ้นไป นะครับ30เซนขึ้นไปแล้ว นะครับ ต้นต้องแข็งแรง นะครับ ย้ำว่าต้นต้องแข็งแรง ถ้าต้นบ่แข็งแรงนะครับ ห้ามเลย นะครับ ห้ามเลยห้ามใส่เลย นะครับเพราะว่า ในการเดินเชื้อของ เชื้อเห็ดนะครับต้นจะต้องแข็งแรง ต้นจะต้องแข็งแรงเท่านั้นนะครับ ถ้าเฮาใส่ตอน ต้นบ่ทันแข็งแรงมันก็บ่มีผลหยัง นะครับเสียให้ต้นไม้ตายนะครับเพราะว่าพวกนี้มันเป็น เห็ดพึ่งผ้านะครับ พึ่งผ้าใสซึ่งกันและกัน นะครับถ้าต้นกล้ามันน้อยอยู่นะครับเสียให้ต้นกล้ามันตาย นะครับ ถ้าเขาสูงประมาณ30เซนนะครับ แล้วก็มีสภาพต้นที่แข็งแรง นะครับนั่นก็ใส่เชื้อเห็ดได้ นะครับใส่เชื้อเห็ดได้ นะครับ อันนี้ เดี๋ยวให้สูงแล้วก็ต้นแข็งแรงนะครับผมก็สิได้ใส่หัวเชื้อลงไป นะครับส่วนผู้ใดที่ สนใจแล้วก็สั่งจองก่อนได้นะครับ สั่งจองก่อนได้ สั่งจองเลยว่าต้องการจากต้นหรือ ต้องการลงเชื้อเห็ดตัวใดนะครับก็สั่งจองเข้ามาได้ นะครับแจ้งความประสงค์ได้ นะครับ แจ้งความประสงค์ได้ นะครับเดี๋ยวเสียวลงไว้ให้นะครับเดี๋ยวเสียวลงเชื้อเห็ด สมมุติว่าอยากได้เชื้อเห็ดระโงกนะครับ เดี๋ยวก็สิลงเชื้อเห็ดระโงกให้ นะครับหรืออยากได้เห็ดก่อ หรืออยากได้เห็ดเผาะ หรืออยากได้เห็ดไค นะครับ ก็แจ้งเข้ามาหรือต้องการ4เห็ดเลย นะครับในต้นเดียวกัน นะครับในต้นเดียวกันก็แจ้งความประสงค์เข้ามานะครับ แจ้งความประสงค์ขึ้นมา เดี๋ยวก็สิจัดการลงเชื้อไว้ให้ นะครับ นะครับเนาะ เดี๋ยวสิให้เบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ เบอร์ไลน์นะครับเป็นเบอร์ไลน์พร้อมนะครับเนาะ เตรียม จดนะครับหรือเตรียม add ไลน์นะครับ โดย เบอร์โทรศัพท์นะครับสิเป็นเบอร์090นะครับ910แล้วก็1990นะครับ อีกครั้งนะครับ090 910แล้วก็1990นะครับเป็น ID LINE พร้อมนะครับ เป็น ID LINE พร้อม add ไลน์เข้ามานะครับสอบถามรายละเอียด นะครับรวมถึง ในเรื่องของหัวเชื้อเห็ดป่าบ่ว่าจะเป็นเห็ดระโงกเห็ดเผาะเห็ดก่อเห็ดไคเห็ดตับเต่าแล้วก็เห็ดโคน นะครับก็ยังมีจำหน่ายให้ นะครับแต่ก็ต้องฟ้าวๆแน่นะครับเนาะ แล้วก็รวมถึงต้นกล้ายางนานะครับ ต้นกล้าตะเคียนต้นกล้าประดู่ นะครับต้นจิกต้นแดง ก็สั่งเข้ามาได้นะครับก็มีจำหน่ายคือกัน รวมถึงเมล็ดยางนางอกนะครับหรือเมล็ดยางนาเฮาก็มีจำหน่าย ถ้าบ่อยากที่จะ ซื้อต้นนะครับ ซื้อเป็นต้นอยากเอาเป็นต้นไปเพาะเอาเมล็ดไปเพาะเอานะครับก็มีจำหน่าย นะครับ มีให้นะครับ จังใดก็แจ้งความประสงค์เข้ามานะครับเนาะ อันนี้ก็ เริ่มงามแล้วนะครับสูง10กว่าเซนแล้วนะครับ สูง10กว่าเซนแล้ว ต้นทางผุ่นก็กำลังงามนะครับกำลังงาม ที่เห็นนี่ก็ เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนหนึ่ง นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่ง ก็เพาะไว้หลายอยู่ครับถ้ามีความประสงค์อยากได้นะครับได้หน่อยได้หลายนะครับก็แจ้งเข้ามาเนาะ เอามาเดี๋ยว วิธีการลงเชื้อเห็ดจังไดเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปออกมาให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับเนาะ วิธีการลงเชื้อ นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า นะครับกับผู้กอบในช่องวิสาน Channel นะครับ หรือ รวมถึงถามในเรื่องของสาขานะครับ ก็แจ้งความประสงค์เข้ามานะครับว่ามีอยู่ไสแน่นะครับเนาะเอามาเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ